สวัสดีครับวันนี้เราจะมา เล่น เกมจากค่าย DMM นะครับ
Flower knight girl。
ช่างแม่งต้องตัดทิ้งแล้วจะเริ่มเปิดตัวเลยดีกว่า
Flower knight girl。
สวัสดีครับวันนี้เราจะมา แนะนำเกม ผมจะมาแนะนำเกม Flower Knight Girl นะครับเป็นเกมเล่นบนเว็บของ DMM อาร์ สิบแปด ซึ่งเกมนี้ก็ถ้าเกิดว่าเคยผ่านคุ้นเคยกับ คันไทคอลเลกชันมาก็แนวคล้ายๆกันครับ
団長様が来てくれたこの喜び、
ซึ่ง ถ้าพูดว่าคันไถ
歌にできそうなくらい
เป็นการทำเรือให้ moe
嬉しいです。
เกมนี้ก็คง ทำดอกไม้ให้ moe แหละครับ ซึ่ง ปุ่มต่างๆนี้ก็คือ แถบนี้จะเป็นแถบ บอกชื่อเลเวลแล้วก็ เอ็กซ์ พี นะครับส่วนอันนี้คือแต้มที่ใช้สำหรับเดินซึ่ง ทุก mission เนี่ยจะมีค่าความต้องการแต้มนี้ต่างกัน อันสำหรับแถบนี้เป็นแถบสำหรับ ใช้ลงบอสครับซึ่ง ก็จะใช้ ประมาณทีละหนึ่งอันหรือมากกว่านั้นก็ได้ อันนี้คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเพชรครับก็คือ จะได้เป็นของรางวัลจากเมื่อเราเคลียร์ภารกิจแบบสามดาวแล้วก็ สามารถเอาไปทำการสุ่มตัวละครได้ แล้วก็การล็อกอินประจำวันก็จะได้นี่เหมือนกันส่วนอันนี้ก็คือเป็นเงินที่หาได้ทั่วไปจากในเกมครับ อันนี้เป็นของขวัญที่เมื่อเราล็อกอินประจำวันหรือว่าเราตีบอสได้ มันจะส่งมาทางนี้ส่วนในนี้ คือ การ ปล่อยบอสครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่ามีใครเจอเพื่อนของเราพันธมิตรเราเจอบอสก็มันก็จะเด้งขึ้นมาหรือเราเป็นคนเจอเอง สำหรับปุ่มนี้เป็นปุ่มสำหรับการเริ่มภารกิจซึ่งภารกิจจะมีสองแถบหลักๆครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องกับภารกิจพิเศษซึ่ง จะเป็นแบบพวกอีเวนต์แล้วก็ ภารกิจสำหรับเก็บของสำหรับเป็นให้เป็นของขวัญให้ดอกไม้ของเรา แล้วก็เป็นภารกิจ ที่จะ ประจำวันซึ่ง อันนี้ก็คือสำหรับ เก็บของสำหรับการทำการพัฒนาตัวละคร หรือว่า เก็บ ภูตน้อยเอาไว้สำหรับการเพิ่มเลเวลตัวละครหนึ่งให้เยอะๆหรือ การ ปั๊มทองปั๊มเงินก็ได้ครับซึ่งมันจะผลัดเปลี่ยนไปตามวัน ปุ่มนี้คือเป็นการจัดทีมของเราครับ ซึ่งแถบแรกแถบแรกนี่คือเป็นการแสดงแล้วก็เลือกตัวละคร ซึ่ง
私だからいいの。
ส่วนแถบที่สอง จะเป็นจำนวนของดอกไม้ที่เรามีทั้งหมด
いえ、何でもありません。
ซึ่งแถบที่สองซึ่งแถบที่สองเนี่ยจะเป็นการเลือกของ ของสวมใส่ด้วย แถบที่สาม จะเป็นการเลือกในการเพิ่มเลเวลตัวละครนะก็คือ กินตัวอื่นนั่นเอง แต่ถ้าว่ากินพวกนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แถบที่สี่จะเป็นการพัฒนาตัวละครนะครับหรือก็คือการอีโวนั่นเองซึ่งต้องใช้มังกรน้อย เยอะอีกเหมือนกัน แต่ก่อนจะทำให้เต็มได้นั้นก็คือต้องหัวใจเต็มแล้วก็ต้องให้เลเวลเต็มด้วยครับ แถบที่สี่ก็คือ เป็นการเลือกขาย ขายที่เรามีขายตัวละครที่เรามีอยู่แถบนี้ก็คือแถบที่ห้า ไม่สิแถบที่หก เป็นการขายพวกของสวมใส่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกระชับปองกระชับปองครับก็คือสุ่ม โดย มีสองแบบก็คือใช้ไอ้เพชรนี่ ในการสุ่มได้ตัวละครระดับที่มีระดับสูงส่วน ดอกอันนี้จะใช้เมล็ดซึ่งหาได้ทั่วไปจากตามด่านที่เราไปเล่นทั่วไปครับ ซึ่งโอกาสได้ สามดาวสี่ดาวก็น้อยมากอยู่แล้ว อันนี้เป็นการสุ่มเอาเครื่องประดับครับก็คือเอาของเม็ดสีฟ้าที่ได้จากการตีบอสมา อันนี้ก็ เป็น shop ครับอันนี้ก็คือ เติมเงินนั่นแหละ ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่ม ที่เก็บของ อัปเกรดเพิ่มที่เก็บของ สีฟ้าคือไม่เอานะสีแดงคือเอาซึ่งก็จะต้องเสียเพชรนี่อยู่ด้วยอันนี้เป็นเอาการเลือกเพชรมาเติมค่าแต้มเดิน ส่วนอันนี้จะเป็นการเลือกเพชรเอามาเติมค่าตีบอลนะครับ อันนี้เป็นหน้าของเพื่อนครับ ซึ่งอันนี้หน้าเพิ่มเพื่อนแล้วก็อันนี้หน้าสำหรับค้นหาซึ่งจะบอก ไอ ดี เราไว้ด้วย อันนี้เป็นหน้าสำหรับการ ให้ของขวัญดอกไม้ของเราแล้วก็ดู ข้อมูลต่างๆนะครับ เช่นอันนี้ โดยที่ของที่จะให้แต่ละชิ้นเนี่ย มันก็ตอนนี้ยังไม่มีเลย ถ้าเกิดว่ามันจะมีของที่ชอบกับเฉยๆ ถ้าชอบก็คือมันจะให้เปอร์เซ็นต์มากเป็นพิเศษ ถ้าเฉยๆก็คือให้เนาะเท่าหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับ ซึ่งก็ อย่างที่บอกแล้วเนื่องจากเป็น DMM อาร์ สิบแปด ดังนั้นมันก็มีฉาก H ด้วย ซึ่ง อันนี้เต็มไปสองตัวแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะมาดูฉาก H นั้นเราก็สามารถมาดูทางแถบนี้ได้ครับ โดยเลือกตัวที่หัวใจเต็มแล้ว และคลิกอันนี้แต่ว่า มัน
ベルガモットバレーのフラワーナイト、
เขียน channel โดยเขียน channel field ดังนั้นผมขอผ่านไปก่อนแล้วกัน
ジャス ミンですわ。他の子より経験はある方かしら。だから戦うってことがどういうことかも知ってるつもり。当然、それ以外もですわよ。
แล้วก็กลับมาที่แถบตัวละครนะครับ
官能的？
ข้อมูลตัวละครเนี่ย
確かに花言葉だけど、ちょっとストレートすぎるんじゃないかしら。
แถบบนแถบนี้ก็คือ ค่าพลังชีวิตครับ อันนี้คือค่าพลังโจมตี แถบที่สามคือค่าพลังป้องกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็คือเป็นความเร็วในการเดิน ซึ่งก็จะเอาไปพูดในแบบอีกทีนึง เอาละครับ ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะมาแสดงการเล่น ลงในแมปต่างๆให้ดูนะครับ